นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นรถบรรทุกหกล้อสีเขียวขี้ม้านะคะถ้าเรามองแบบนี้ค่ะเราจะเข้าใจว่าเหมือนกับรถของทหารเลยด้านหน้าติดแผ่นป้ายทะเบียนตรากงจักรหนึ่งห้าแปดเจ็ดห้าด้านหลังไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะคะนี่เป็นรถที่กลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดเขาดัดแปลงเพื่อใช้ในการลำเลียงยาเสพติดผ่านบริเวณบ้านสันติคีรีตำบลแม่สลองนอกอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายค่ะในรถก็ไปพบไอซ์ซุกซ่อนอยู่ในถังน้ำมันขนาดสองร้อยลิตรจำนวนสิบห้าถังรวมแล้วน้ำหนัก หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม รถบรรทุกคันนี้ถูกตรวจพบหลังจากตำรวจไปสกัดจับรถคันหนึ่งขณะขับอยู่บนถนนสายหลักบนดอยแม่สลองค่ะจนเกิดการปะทะกันทำให้ชายสองคนบาดเจ็บและทราบชื่อต่อมาคือนายสำราญและนายอำนาจสองคนนี้ถูกยิงได้รับบาดเจ็บนะคะและสามารถยึดปืนพกสั้นขนาดเก้ามมสองกระบอกแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลและยังได้ควบคุมตัวผู้หญิงที่อยู่ในรถอีกคนหนึ่งเอาไว้กระทั่งไปขยายผลแล้วก็ไปพบรถบรรทุกคันดังกล่าวเนี่ยแหละค่ะ
เบื้องต้นทราบว่าผู้ที่ถูกจับกุมทั้งสองคนเนี่ยเคยเป็นอดีตทหารรบพิเศษในจังหวัดลพบุรีนะครับแต่ว่าถูกปลดออกจากราชการ แล้วนอกจากนี้ก็ยังพบชุดฝึกนะครับอาวุธปืน เอ เค เครื่องกระสุนและก็ระเบิดลูกขว้างอีกจำนวนหนึ่งครับเจ้าหน้าที่ยังได้ขยายผลไปสกัดจับผู้ร่วมขบวนการที่บริเวณด่านตรวจสามแยกอีก้อตำบลแม่สลองในอำเภอแม่ฟ้าหลวงนะครับแล้วก็ควบคุมตัวชายได้อีกสี่คนก็เลยทำให้การจับกุมในครั้งนี้เนี่ยได้ผู้ต้องหาทั้งหมดเจ็ดคนนะครับแล้วก็ไปตรวจค้นบ้านหลังใหญ่ไม่มีเลขที่ในตำบลป่าตึงอำเภอแม่จันครับตรวจยึดปืนอาก้าอีกสองกระบอกแล้วก็เครื่องยิงระเบิดอีกหนึ่งกระบอกครับระเบิดแบบขว้างอีกเจ็ดลูกแล้วก็ยึดเครื่องเวชภัณฑ์เครื่องแบบทหารอีกจำนวนหนึ่งภายในบ้านด้วยรองผู้บังคับการกองกำลังผาเมืองเปิดเผยนะครับว่ารถบรรทุกที่ใช้ในการลำเลียงยาเสพติดเป็นรถที่ดัดแปลงทำให้เหมือนรถของเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะปิดบังอำพรางครับ
ที่ได้ในในที่ตรวจยึดในครั้งเนี้ย เป็นลักษณะ กลุ่มที่ ลำเลียงยาเสพติดเนี่ยดัดแปลงรถที่ทำให้เหมือนกับรถทางของเจ้าหน้าที่นะครับ ที่จะ ปกปิดอำพราง ไม่ให้เจ้าที่เนี่ยสามารถ คิดว่าเป็นเจ้าที่นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นรถที่ดัดแปลงมาทั้งสิ้นนะครับทั้งในส่วนของ แม้ว่าทั้งอุปกรณ์ที่บรรทุกมาแล้วก็ตัวรถ ที่ทำให้สีคล้ายกันนะครับแต่ขอยืนยันว่าเป็นรถที่ดัดแปลงมาเพื่อกระทำความผิดนะครับ
สอดคล้องจากข้อมูลของพันเอกฤชชาสุขสุวานนท์รองโฆษกกองทัพบกนะคะที่ชี้แจงว่าจากการตรวจสอบไม่พบชื่อผู้ครอบครองรถบรรทุกคันนี้แล้วก็ไม่มีข้อมูลอยู่ในระบบของกรมการขนส่งทางบกด้วยนะคะส่วนป้ายกงจักรหมายเลขทะเบียนหนึ่งห้าแปดเจ็ดห้าไปตรวจสอบแล้วก็ไปพบว่าป้ายทะเบียนเนี่ยเป็นของรถทหารที่ถูกจำหน่ายออกจากระบบไปแล้วแต่ป้ายถูกนำมาสวมเป็นทะเบียนเพื่ออำพรางในการกระทำความผิดครั้งนี้ค่ะ